สวัสดีค่ะ lookpad misazaki นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแบบเดี่ยวนะคะ รีวิวเดี่ยวรีวิวจัดเต็มนะคะของเดียนนะคะก่อนจะไปเข้าผลิตภัณฑ์นะคะ ขอมาเรื่องส่วนตัวก่อนนิดนึงเห็นเดียนเนี่ยหน้าตาแบบนี้เดียนก็มีการศึกษานะคะ จบตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ จบโท จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ จบชีวิตอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุค่ะ ตลกตลกเนาะ สิ่งที่จะมารีวิวกันในวันนี้ก็คือโอ้สวย โอ้การมาต้องยิ่งใหญ่นิดนึงนะคะ Etude House หรือหลายๆท่านเรียกว่า Etude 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 House หรือ Etude เนี่ย เขาเป็น บริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางในราคาที่ต่ำหน่อยเนาะหลายๆคนที่เล่น Etude เนี่ยก็จะพอรู้อยู่ว่าเขาค่อนข้างต่ำนะคะ แต่พอมาเปิดช็อปในบ้านเราแล้วแพงแพงแพงแบบไม่กล้าย่างกรายเข้าไปเลยค่ะเท้าเนี่ยไม่กล้าเหยียบเข้าไปในช็อปเลยนะคะ เพราะว่าเหลือบชำเลืองมองราคาจากข้างนอกเห็นแล้วตกใจเลยโอ้โหแพงโอ้โห ก็ใครอยากจะซื้ออยากจะหาเนาะก็ซื้อตามร้านหิ้วเอาแล้วกันนะคะร้านหิ้วร้านขายเครื่องสำอาง จากต่างประเทศนำเข้ามา อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ส่วนราคาพวกนี้มันจะสวิงอยู่พอสมควรนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าราคาควรเป็นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอันนี้ก่อนนะคำเคลมก่อนอ่ะขอเปิดโพยนิดนึงนะคะคำเคลม Etude house baby pudding pact <laughs> จะขึ้นเสียงสูงทำไมวะ <laughs> เพื่ออรรถรสเพื่ออรรถรสนะคะอ่ะเขาบอกว่าเป็นแป้งอัดแข็งแป้งอัดแข็งเนื้อเนียนนุ่มนะคะ มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์อยู่ถึง 25% เลยนะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นจากภายในนะคะปรับสภาพผิวให้เนียนเรียบนี่นะคะ แล้วก็เนื้อแป้งเป็นเนื้อ matte ปราศจากความมันวาวนะคะ ให้ลุคบางเบาดูเป็นธรรมชาตินะคะ ปราศจากความมันส่วนเกินแล้วก็ปกป้องจากรังสี UV ที่จะมาทำร้ายเราด้วยค่า SPF 33 PA บวกบวก จบไปแล้วนะคะสำหรับ คำเคลมนะคะ คราวนี้เรามาดูองค์รวมก่อนนะคะว่ารูปร่างหน้าตา packaging เขาเป็นอย่างไรบ้างอ่ะ กล่องภายนอกเขาเป็นแบบนี้นะคะ สีเหลืองนวลๆแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักตามสไตล์ Etude นะคะ Etude เวลาเขาทำสินค้าเนี่ยเขาจะทำอะไรแบบน่ารัก แบบอะไรอ่ะน่ารักบ้องแบวจูบูจีบีฟรุ้งฟริงอ่ะ อะไรแบบนี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้เนาะวิธีการดูสีสีเขาอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด2สีนะมีแค่ Natural Beige กับ Light Beige Natural Beige เนี่ยก็ออกมาทางคนผิว2สีนะคะ Light Beige ก็ออกไปทางคนขาวเนาะตัวนี้นะคะสีอยู่ตรงนี้แล้วก็ชื่อสีก็อยู่ตรงนี้นะคะส่วนสีที่ดันเลือกมาก็คงจะไม่พ้น Natural Beige นะคะคุณขาเพราะว่าเครื่องสำอางญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยโอ้โห ได้ ขึ้นชื่อรือชาเรื่องความขาว <laughs> ความลอยเป็นของเขาอยู่แล้วนะคะอ่ะคราวนี้ดูกล่องกันเดี๋ยวขอบอกก่อนนะสินค้าบางตัวเนี่ยจะมีสติกเกอร์ไทยสติกเกอร์ไทยนี่คือแบบนำเข้าถูกลิขสิทธิ์เนาะ ส่วนถ้าไม่มีสติกเกอร์ภาษาไทยอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนำเข้ามา import เข้ามาเลยโดยตรงเนาะ รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเขาทำน่ารักน่ารักนะฟริงฟอง ตัวนี้นะคะเป็นคล้ายๆแบบมาการอง อะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอ่ะขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแทนที่ว่า ตลับเขาจะเป็นแบบ วงกลมมาเลยเขานางก็แอบนูนอยู่ตรงนี้นิดนึงแบบดูฟุ้งฟริ้งซึ่งแบบเบลอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะภายนอกเขาก็เป็นแบบนี้เนาะเหมือนมะการองเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะรายละเอียดเขาก็อยู่ข้างหลังนะคะนี่ค่าปกป้องป้องกันแสงแดด อะไร Make in เกาหลีเนาะEtude เขาจะของเกาหลีเนาะอ่ะพอเปิดออกมาฟิง ก็จะเจอนี่ ปิดตามเขา เห็นเขาปิดกระจก <laughs> ก็ปิดตามเขาไม่รู้เขาปิดทำไมสงสัยเขากลัวเห็นกล้องเนาะอ่ะแล้วก็เปิดเลยค่ะไม่มีอะไรนะคะนี่เดี๋ยวเราพาส่องนะคะ <laughs> เอานี่ไงกล้องเจอแล้วโอ๊ยตกใจ พอเปิดออกมาเป็นอย่างนี้นะคะข้างในก็จะเจอพับก่อนชิ้นหนึ่งเขาจะทำเป็น2เฟส เจอพับก่อนนะคะ1ชิ้นเสร็จแล้วก็จะเป็นแค่กระจกใสบางๆที่กลั้นตรงกลางเท่านั้น อยู่ตรงนี้นะคะเปิดออกมาฟึ้ง แล้วข้างในก็จะเป็นเนื้อแป้งอัดแข็งที่เขาบอกนะคะพอมาดูองค์รวมกันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใช้แล้วก็ใช้ให้ดูว่า finish look เขาเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะโอเคนะคะเราจะมาทาให้ดูกันเนาะนี่ก็เป็นหน้าที่ลงสกินแคร์ลงครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ครีมกันแดดที่ดันใช้ก็คือตัวนี้ค่ะโคเซ่นะคะ Sun Protect Essence Gel นะฮะเป็นกันแดดที่ไม่ได้ให้สีอ่ะแล้วแบบผู้ชายก็ชอบเนาะเพราะว่าบางทีแบบ เคยเป็นไหมบางทีแบบ ไปเลือก รองพื้นหรือเลือก BB ครีมแล้วแบบเราเลือกมาสีมันถูกกับหน้าเราแล้วอะแล้วบางทีเราอยากให้หน้าเราผ่องนิดนึงแล้วก็เลือกเกินสีมาก่อนหน้าเบอร์เราครึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้ามาเจอกันแดดที่ขาวแล้วเนี่ยมันก็ทำเหมือนทำให้สีรองพื้นเราเพี้ยนอะมันทำให้พาลอยกันไปใหญ่เลยอะไรอย่างงี้เนาะบางทีก็เป็นนะคะอ่ะวันนี้จะมาลองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนครึ่งหน้า ฝั่งนี้ละกันเนาะว่าลองแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เนาะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยเป็นหยุ่นๆ ตัวนี้เวลาจะเอาเนื้อผลิตภัณฑ์เขาขึ้นมาเนี่ยกดไม่ออกนะต้องปืดปืดอย่างนี้ปืดอย่างนี้เนื้อผลิตภัณฑ์ถึงจะติดขึ้นมาอย่างนี้นะคะเราจะลองให้ดูนะคะส่องกระจกนิดนึง ตกใจมกมกมกสวยขนาดนี้ใครจะไปตกใจตัวเอง นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนครึ่งหน้าเนี่ยแล้ววิธีการใช้ก็ต้องแทปเอานะคะเพราะมันปาดไม่ได้ ดูใกล้ๆ พอเราทาออกมาแล้วเนี่ย หน้ามันก็จะดูผ่องๆนิดนึงนะคะสีมันจะแบบนวลๆขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ดูสิโอ้โหติดเนี่ยสีติดเลยนะคะเกลี่ยให้ดีนะถ้าเกลี่ยให้ดีเนี่ย เป็นปื้ดได้เลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เนื้อเขาเป็นแบบ sticky นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหนึบๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เหนียวเหนอะหนะหน้านะ เพราะว่าเนื้อเขาไม่ใช่เป็นฝุ่นนะเนาะ ตบแล้วก็ต้องเกลี่ยนิดนึงนะ ตัวนี้นะแล้วแบบด้วยความที่เนื้อเขาเป็นหนืดๆนิดนึงนะ เวลาเซตแป้งฝุ่นทับตามเนาะโอ้โหแบบโคตรดีเลยอะเพราะว่า อีตัวเนี้ยอีตัวแป้งพับเขาเนี่ย พอมันหนึบๆนิดนึงอะแต่มันไม่ได้หนึบผิวนะเนี่ยมันก็สบายผิวอยู่แต่ด้วยความที่เนื้อมันเหนียวๆนิดนึงเนี่ยมันจะจับแป้งฝุ่นเราไว้แบบดีอะโอ้ตายเราชอบจังเลยเวลา ทาแป้งฝุ่นทาแบบ loose powder อะไรเงี้ยมันก็จะเกาะดีอยู่ดีเนาะ เสร็จแล้วนะคะครึ่งหน้า ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะแต่ดูฝั่งนี้นะคะหน้ามันก็จะผ่องๆขึ้นมาเห็นไหมนวลๆขึ้นมาอะดูหน้าผากก็ได้หน้าผากฝั่งนี้ก็จะเป็นดำๆ <laughs> เป็นดำๆหน้าผากฝั่งนี้ก็จะเป็นนวลๆขึ้นมานิดนึง นี่นะคะสีก็ไม่โดดนะคะเนี่ยถ้าดูอย่างนี้นะจะเห็นเลยนะ ว่าหน้าฝั่งนี้เห็นไหม ผ่องขึ้นมาเลยหน้าฝั่งนี้เป็นไงคล้ำนะคะเหมือนคนโดนของหน้าฝั่งนี้ก็คือแบบสวยแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาลงเต็มหน้ากันแล้วกันเนาะ เวลาแบบ เราทาเวลาแบบเราทาไปเสร็จแล้วเนี่ย แป้งพับเนี่ย มันจะไม่ติดเหลือพับไว้เลยนะ มันจะไม่เป็นแบบพับมันจะไม่เป็นแบบกินแป้งฝุ่นเหมือนแบบพับทั่วไปอ่ะ เพราะว่าพับทั่วไปมันเป็นฟองน้ำรูพรุนใช่ไหม อีเนื้อแป้งมันก็จะไปติดอยู่ในฟองน้ำอะไรเงี้ยอีนี่เขาเป็นแบบเนื้อเรียบไง เขาก็จะไม่ติดเลยเนี่ยเห็นไหมไม่เหลือเลยเนี่ย เป็นยองใยอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ตรงเนี้ยมีรอยสิวนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรนะสิวชอบมาขึ้นตรงนี้นะคะ บ้ากามไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่นะคะอ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการปกปิดเขาจะเป็นยังไงเนาะ โอ้แต้มเยอะเกินขาวสุดฤทธิ์ ขาวสู้ตาย เครื่องสำอางเกาหลีญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้แหละชอบขาวนะ คนบ้านเขาคงขาวเนาะว่าเราเหลืองอะไรเงี้ย เป็นรอยสิวอยู่เรามาดูกันนะคะว่าปกปิดได้หรือเปล่า นี่ดูนะคะ ก็ยังเห็นชัดอยู่เหมือนเดิมเนาะเห็นไหม แสดงว่าระดับการปกปิดนี่แบบ ไม่ได้เลยอะเบามากอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ กลับกันไปที่
กลับไปที่สตูดิโอค่ะ
เห็นการใช้กันไปแล้วเนาะว่า เขาเนี่ยเขาให้ลุกยังไงนะคะอ่ะคราวนี้เรามาสรุปเลยนะคะเข้าเรื่องเลยเรามาสรุปเลยว่าตัวเนี้ยเนี่ย Etude รุ่นนี้เนี่ยพุดดิ้งเนี่ยเขา outstanding หรือแบบเขาเรียกอะไร โดดเด่นแบบ เด้งออกมากี่กระเด้งไทยสิเก่งกี่กระเด้ง <laughs> อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเล่นใหญ่ไปนะพอก่อนแบบเด้งขึ้นมาแบบโดดเด่นกว่าแป้งอัดแข็งทั่วไปอย่างไรเราจะมาสรุปกันนะคะข้อแรกเลยนะคะที่แบบ ทำให้ตัวนี้ไม่เหมือน แป้งอัดแข็งเหมือนตัวอื่นคือ 1 มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์อยู่ถึง 25% โอ้โห 25% เนี่ยฟังดูเยอะนะคะนั่นก็คือ 1 ใน 4 ของแป้งเลยนะคะแต่ตัวดันเองตัวพี่เองตัวหนูเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแห้งเพราะฉะนั้นเรื่องว่าพอใส่มอยเจอไรเซอร์เข้าไปแล้วเนี่ย จะช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นได้ไหมเนี่ยขอตอบไม่ได้นะคะตัวนี้คำตอบนี้ต้องขอผ่านนะคะ2อ่ะเนื้อแป้งเนี่ย เขาจะไม่เหมือนกับแป้งทั่วไปเพราะเนื้อแป้งเขาเนี่ย เขาจะมีความหยุ่นหยุ่น ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะคะพอกดลงไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะบุ๋มเห็นไหมกดลงไปแล้วก็จะบุ๋มเห็นไหมเห็นไหมพอเห็นอยู่เนาะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะคืนตัวมานะคะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าพุดดิ้งไงคุณ เขาก็เลยตั้งชื่อพุดดิ้งเพราะมันมีความหยุ่นปกติแป้งอัดแข็งนะมันก็จะแข็งเลยใช่ไหมคุณมันจะมีความเป็นแบบ เป็น powdery เป็นผงแต่อันนี้ไม่มีเลยไม่มีเลยนะคะ เป็นเนื้อแบบ เนื้อหยุ่นหยุ่นเนื้อแบบยังไงนะอธิบายไม่ถูก <laughs> อ่ะข้อต่อมานะคะพับอันนี้ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะคะพับของรุ่นนี้นะคะจะไม่ใช่เป็นพับฟองน้ำปกติ พับฟองน้ำปกติเนี่ยจะเป็นพับรูพุนแต่พับฟองน้ำของ Etude รุ่นนี้นะคะจะเป็นพับเนื้อเรียบ หน้าเรียบ ไม่ได้มีพุนมีแผ่นอะไรทั้งสิ้นนะคะอีพุนพุนอยู่หน้ากู พูดเล่นพูดเล่นหน้าใสสไตล์เนอะสวยจะตายอยู่พุนเพนเลย นะคะ มันก็เลยทำให้เฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้โดดเด่นขึ้นมาไม่เหมือนแป้งอัดแข็งทั่วๆไปที่มีอยู่ตามท้องตลาด บวกกับแพ็กเกจจิ้งอันน่ารักอันอะไรของเขาอย่างนี้เนาะทำให้แบบดิฉันเป็นคนเฮ้ยแป้งตัวนี้น่าลองว่ะเจ๋งแล้วก็ จากการที่ได้ลองมาเป็นระยะเวลาหลายวันนะคะพอจะสรุปให้ฟังได้อ่ะดังต่อไปนี้นะคะไล่เรียงกันไปตามทีละข้อนะคะขอดูโพยจดไว้อยู่ <laughs> เรื่องสีก่อน สีตัวเนี้ย ถึงจะเป็น natural base นะแต่พอทาลงไปแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นในวิดีโอก็จะมีความขาวขึ้นมานะคะ ความผ่องขึ้นมาเขาจะไม่ได้เน้นเป็นลุคธรรมชาติลุคดูไม่โป๊ะนะถึงเขาเคลมว่าเขาจะโป๊ะก็เถอะแม้กระทั่งตัวดิฉันเองนะเป็นคนขาวเหลืองนะทาอีนะคะก็ยังมีความ นวลผ่องขึ้นมา ถามว่าลอยไหมไม่ถึงกับลอยนะแต่ถามว่าใช่สีหน้าไหมไม่ใช่ขาวกับเบอร์หน้าประมาณครึ่งเบอร์ถึง1เบอร์เพราะฉะนั้นพอรับได้ไหมพอรับได้ นะคะส่วนเรื่องปกปิดรูขุมขนไหมตัวนี้ มีความรู้สึกว่าส่วนตัวนะไม่ใช่ช่วยในเรื่องของการปกปิดรูขุมขนเลยนะคะ3นะคะเรื่องการปกปิดจุดด่างดำตัวนี้ถ้าเทียบกับรองพื้นจัดอยู่ใน light coverage หรือ sheer coverage นั่นก็คือแบบปกปิดได้บางมากนะคะ สำหรับคนที่เบ้าดีอยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็จะผ่านเลยนะคะสำหรับใครที่พังหน่อย หน้าพินาศนิดนึงก็คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะได้ค่ะข้อต่อไปนะคะเรื่องควบคุมความมันนะคะตัวนี้ในเรื่องของการควบคุมความมันยังไม่เห็น แต่ตัวนางเองก็ไม่ได้ทำให้มันเพิ่ม เข้าใจเนาะเข้าใจตรงกันนะเรื่องต่อไปนะคะเรื่องของการ drop ของสีไหมขอบอกว่าตัวเนี้ย ทำดีมากในเรื่องของการสีไม่ drop ตัวนี้ยกนิ้วให้เลยนะคะเรื่องนี้เขาแบบเด่นจริงๆหน้าลอยหน้านวลยังไงใช่ไหมก็นวลอยู่อย่างนั้นแหละโอ้ตกแบบตกบ่ายนะคะก็ยังนวลอยู่ยังลอยอยู่ถ้าใครลอยนะคะถ้าใครลอยตกบ่ายก็ยังลอยอยู่นะคะอาจจะมีน้ำมันส่วนเกินที่หน้าเราผลิตเนี่ยออกมานะคะมาเคลือบอยู่มันก็จะทำให้สีมันดู drop ลงไปบ้างแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเอากระดาษซับมันเช็ดๆแล้วอ่ะเราก็ยังเห็นอีแป้งตัวนี้ติดอยู่ เพราะฉะนั้นแบบ เรื่องสีจะแบบว่า ทาตอนแรกๆมันก็นวลผ่องอะค่ะพอไปมาแป๊บนึงมันก็จะสี drop ลงไม่ใช่อีนี่ไม่ drop เลยสีทาได้ finish look ตอนแรกยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเรื่องต่อมาของการติดทนนานโอ้โหตัวนี้ถ้าเต็ม5ให้อยู่ประมาณ3 ครึ่ง 4มันจะอยู่ตั้งแต่สมมติทาแบบ 7-8 โมงนะคะที่ฉันตื่นมาทำงาน 7-8 โมงเนาะ สักบ่ายสองบ่ายสามนางยังอยู่แต่ประมาณ5 โมง6 โมงเนี่ยเลิกงานเนี่ยนางจะเริ่มไม่อยู่แล้วต้องเติมนะต้องเติมแล้วนะคะสำหรับใครที่จะแบบไปต่อมีงานต่อต้องเติมนะคะไม่ได้แบบโอ้อยู่แต่เช้ายันค่ำ <laughs> ไม่ใช่นะคะ สรุปพอคร่าวๆพอจะทราบนะคะแล้วเรามาดูคราวนี้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะกับใคร บอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาเนี่ยโดดเด่นมากที่อีมิกยุ่นยุ่นเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง BB Cushion หรือรองพื้นกับแป้งอัดแข็งมันไม่ได้เป็นแป้งอัดแข็งเลยซะทีเดียวแล้วมันก็ไม่ได้เป็น BB Cushion เลยซะทีเดียวมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางเนื้อมันอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นใครเหมาะกับใครที่ทาแป้งฝุ่นแล้วเบาไป สำหรับใครที่ทาแป้งฝุ่นแล้วเบาหลุดลอกง่ายแป๊บเดียวก็ไปหมด ตัวนี้ก็คือคำตอบ และใครที่ทารองพื้นแล้วหนักไปหนาไปตัวนี้ก็คือคำตอบเหมือนกัน คุณนึกออกไหมครับเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างแป้งฝุ่นอัดแข็งกับรองพื้นหรือ BB Cushion นั่นเองโอ้นะคะ บางครั้งนะ BB Cushion Laneige นะก็ยังดูหนาไปนะอีนี้ก็จะเบากว่านะคะอ่ะส่วน ตัวในเรื่องของต่อมานะคะ ลอง ตัวนี้รู้ไปแล้วนะว่าเหมาะกับใครคราวนี้จุดพีคแล้วเรามาดูข้อดีข้อเสียนะคะของตัวนี้บ้างเดี๋ยวราคาเราพูดกันทีหลังข้อดีข้อเสียข้อดีของนางก็คือนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาให้ลุคที่ปกปิด เนียน มากกว่าการใช้แป้งฝุ่นธรรมดาถึงเขาจะออกตัวว่าเป็นแป้งอัดแข็งก็เถอะ 2. มีในเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแห้ง ตัวนี้นี่ช่วยท่านได้นะคะแต่ตัวนี้อาจจะไม่ clearance เคลียร์ปัญหา 100% นะช่วยได้เฉยๆเป็นหนึ่งในองค์ประกอบช่วยให้ผิวหน้าที่แห้งเนี่ยดูชุ่มชื้นดูไม่แห้งกร้านได้นะคะ สองข้อดีข้อต่อไปของมันก็คือมันพกง่าย แทนที่ถ้าสมมติว่าแบบ ใครพกรองพื้นหรือพกแบบ อะไรอย่างเงี้ยไปเติมแบบพวกขวดๆอะไรอย่างเงี้ยอีนี่นะคะก็พกไปเติมระหว่างวันดีพกง่ายนะคะโอเคเลยนะคะ แล้วก็ ข้อดีที่ส่วนตัวข้อที่ชอบของเขาคือตัวพับกับตัว เนื้อแป้งเขาเนี่ยเขาแยกชั้นมาให้เนี่ยนะคะเขามีอีกระจกใสบางๆเนี่ยเป็นไม่ใช่กระจกใสหรอกพลาสติกพูดให้มันดูหรูไปไง <laughs> กั้นไว้ให้นะคะ คุณนึกออกไหมคะว่าแป้งบางยี่ห้อพับกูเจอกับแป้งเลยแล้วแบบพับเราเช็ดหน้าเราซับหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีสิ่งสกปรกเพราะว่าเราเติมหน้าระหว่างวันใช่ไหมคะอาจจะมีสิ่งสกปรกติดจากหน้าเราไปสู่พับแล้วเราก็เอาพับเนี่ยโบะเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยกับแป้งทวีทั้งวันเนี่ยก็อาจจะทำให้แป้งเราสกปรกได้เนาะ พูดถึงข้อดีกันไปแล้วคราวนี้เรามาดูข้อเสียมั้งนะคะโอ้โหอีปัดนี้ไม่ปล่อยนะคะข้อเสียข้อที่1ดู ด้วยความที่เขาอะออกตัวเขาเป็นเนื้อพุดดิ้งแล้วก็เนื้อเขาเป็นหยุ่นๆนะทำให้เกลี่ยยาก ในวิดีโอคงจะเห็นแล้วเกลี่ยยากใช้การปาดไม่ได้นะคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าปึ๊บมาเสร็จแล้วเนี่ยจะมาปาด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 อย่างนี้เหมือนแป้งผลพวกแป้งพับแป้งอัดแข็งเนี่ยไม่ได้นะคะต้องตบเอาอย่างเดียวกดเอาใช้การแท็บใช้การกดเอาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเนื้อเขามีเป็นเนื้อหนืดน่ะเนื้อเขาจะไม่เป็นผงอะพอมันหนืดเสร็จปุ๊บมันก็จะเกลี่ยไม่ได้คุณนึกออกไหมคะก็ต้องใช้กดเอากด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 ทำให้การเติมแป้งหรือการแต่งหน้าเราเนี่ยกินเวลากว่าการใช้แป้งปกตินะคะอ่ะข้อเสียข้อที่1นะคะข้อที่2นะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นข้อเสียหรือเปล่านะแต่ต้องขอบอกเตือนกันไว้ก่อนว่าใช้อีตัวนี้นะ มันมีลักษณะที่เกาะหน้าติดดีกว่าการใช้แป้งฝุ่นเพราะฉะนั้นใช้โฟมล้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะต้องใช้รีมูเวอร์ช่วยด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจัดเป็นข้อเสียหรือเปล่านะแต่ก็รวมอยู่ในข้อเสียแล้วกันนะคะข้อต่อมาเลยนะคะราคาในช็อปโคตรละแพง แพงนะคะโคตรละแพงดันไม่แน่ใจว่าช็อปเนี่ยเอารุ่นนี้เข้ามาหรือยังนะคะแต่ที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่า Etude Shop อะ ขายตามห้างตามบูธโอ้โหโคตรแพงเลยอะถ้าอีนี่มานะก็แพงแน่นอนนะฟันธงไว้เลยครับฟันธงฟันธงไว้เลยแพงแน่นอนนะคะข้อที่4ข้อต่อมานะคะ ตลับนางอะพอมันมีกั้นมันมีข้อดีก็จริงใช่ไหมแต่มันทำให้อีตลับอะเขาทำมากองแกงอะฟังเสียง <laughs> ไม่ได้เขย่าจับฉลากนะคะให้ฟังเสียงความกองแกงของมัน ได้ยินแล้วเนาะตะเด็ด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 เยี่ยอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างใน <laughs> โอ้โหแบบกองแกงอ่ะกองแกงถึงจะแบบทำสวยแต่ก็ ทำให้แน่นหน่อยทำให้ดีหน่อยนะคะเนี่ย เอาไปทำอีได้เลยอ่ะเครื่องดนตรีที่แบบเนี้ย <laughs> เอาไปเลยได้เลยนะคะอ่ะแล้วข้อสุดท้ายข้อเสียข้อสุดท้ายที่ดันเล็งเห็นก็คือพับ เหมือนจะกิ๊บเก๋ยูเลกาใช่ไหมเหมือนจะเป็นแบบข้อดีใช่ไหมว่าพับเป็นแบบ เป็นไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนชาวเมืองนะคะเป็นพับอีกแบบนึงแต่พับแบบนี้หายปึ้งนะคะก็คือจบเลยนะคะจบเลยนะคะเพราะว่าพับมันไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะจะไปเอาพับฟองน้ำแบบตามแป้ง ยี่ห้ออื่นมาใส่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อ่ะมันเป็นพับรูอีนี่มันเป็นพับหน้าเรียบนะคะเพราะฉะนั้นอีนี่รักษาให้ดีนะรักษาให้ดีเท่าชีวิตเลยนะคะนะคะสรุปกันไปแล้วเนาะคราวนี้เรามาดูปริมาณบรรจุนะคะ10 กรัมอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ร้านหิ้วที่ดันซื้อราคา 390 บาท ตัวนี้นะ ใครอยากจะซื้อร้านหิ้วแนะนำให้บวกลบได้ไม่เกิน 50 บาท ถ้าเกินกว่านี้ถือว่าร้านนั้นแพง ฟัน อะไรอะ เห็นแก่ผลกำไร จ้องแต่จะได้ อะไรวะโอ๊ยกูโจมตีเขาไปหรือเปล่า <laughs> อ่ะไม่ราคาแค่แบบคุณเปิดร้านเข้าไปก็ถือมีดรอฟันแล้วค่ะฟันราคานะคะไม่ใช่จะมาฟันหน้านะคะ บวกลบให้เกิน 50 บาทนะ อย่าแพงกว่านี้นะ เพราะฉันซื้อได้ 390 เนาะ วันนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว love อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่น้อง Lookpad Misazaki นะคะเลือกมารีวิวกันนะคะอ่ะ ไม่ได้สปอนนะคะ ซื้อเอง แต่ว่าขอโทษด้วยเพราะว่าหาบิลไม่เจอแล้วเอาบิลไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะคะ คลิปนี้หมดเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมาเจอกับผลิตภัณฑ์อะไร รีวิวอะไร ติดตามได้ที่ channel ลูกปัด misazaki ค่ะ หรือ Facebook <laughs> ลูกปัด misazaki ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ใน Facebook มีเรื่องตลก มีคลิปตลกแยกต่างหากนะคะ มีแฟนเพจถามด้วยว่า ทำไมคลิปตลกอยู่ใน Facebook เนี่ยไม่เอาไปลงใน YouTube อะไรเงี้ย ก็ถ้าเอาไปลงก็ไม่มีใครมากดไลค์ Facebook กูสิ <laughs> ใช่ เป็นการตลาดส่วนตัวเองนิดนึงแบบให้มาพูดคุยกันใน Facebook แต่จริงๆคือพูดคุยใน YouTube ก็ได้ก็ตอบเหมือนกันนะคะ ถ้าคลิปที่มันลงอยู่ใน Facebook นานๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะอัพลง YouTube ตามทีหลังเนาะ นะคะอ่ะส่วนคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ